ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
บทที่สี่การชำระล้างสีชาติ บทได้ตัดมาที่อีสเมืองตะวันออกของประเทศแห่งยุทธทันดวากอน ณ ปัจจุบันถูกปิดล้อมไว้ด้วยกองกำลังกลุ่มคนกว่าหกหมื่นนายทว่านั่นมันก็เป็นแค่ละครตบตา เบื้องหลังนั่นทั้งสองฝ่ายต่างก็รู้ดีว่าเป็นพันธมิตรต่อกันจะให้พลาดเกิดเหตุการณ์ไม่ได้คาดฝันขึ้นไม่ได้ โดยจุดนี้แหละที่ทำเอาผู้บัญชาการปวดหัว แต่ระหว่างนั้นบรรยากาศของผู้ทหารชั้นปลายแถว ตั้งเต็นท์สร้างค่ายในที่แห่งนั้นดอกไม้นานาพันธุ์ได้เบ่งบาน แต่ทุกคนก็ยังคงมีความตื่นเต้นอยู่พอสมควร กระทั่งทหารราบก็ยังเป็นแบบเดียวกัน ต้องบอกว่าขัดเกลามาดีจนน่าตกใจ พวกเขาจะฮึกเหิมกันขึ้นมาก็ไม่แปลก เพราะแบบ พวกเขาจะฮึกเหิมกันขึ้นมาก็ไม่แปลก เพราะตอนนี้เหล่าหัวหน้าของพวกเขาก็กำลังอยู่ระหว่างการประชุมครั้งสุดท้ายโค่นล้มจักรวรรดิและสร้างประเทศขึ้นมาใหม่ ความฝันนั่นจะถูกกำหนดด้วยการประชุมในครั้งนี้ ขณะที่เตรียมใจแบบนั้นทุกคนต่างก็พากันมองไปยังเมืองหลวงด้วยความคาดหวังเต็มเปี่ยม ดังนั้น คนจำนวนมากถึงได้สังเกตเห็นพร้อมกัน และพวกเขาก็พูดคุยกันว่า แดงจัง และอีกคนก็พูดว่า เมืองหลวงไม่อยู่เหรอ เกิดอะไรขึ้นไม่สิ แผนแตกแล้วเหรอ ในวันสำคัญนี่กลับเกิดบางอย่างขึ้นอยู่ที่เมืองหลวง ไม่มีใครคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญ ใครก็ตามที่อยู่ตรงนั้นต่างก็ตระหนักได้ทันทีว่าเกิดเรื่องขึ้นกับพวกผู้บริหาร และต่อมาก็มีคนพูดอีกว่าไม่ละ ควรจะเคลื่อนไหวเป็นกลุ่มกันมากกว่า และอีกคนก็พูดว่าเจ้าบ้าทำแบบนั้น เรื่องที่ว่าทัพของพวกเราหักหลังก็ความแตกกันหมดพอดีนะสิ พอไม่มีคนระดับสูงอยู่ก็เท่ากับไม่มีคนออกคำสั่ง กองพลผสมที่เดิมทีแค่มารวมตัวกันได้ก็ไม่น่าเชื่อแล้ว ตกอยู่ในสภาพระหอกระแหงทันทีและคนที่คำรามขึ้นมาก็คือผู้ชายร่างใหญ่ที่ยืนเงียบและหลับตามาโดยตลอดนามของเขาก็คือซีโร่ เป็นผู้ชายผู้ได้รับมอบหมายจากยูกิให้เป็นผู้ช่วย หัวหน้ากองพลก็ถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดหน้าที่แห่งนั้น และเขาก็พูดว่าเงียบ ห้ามเคลื่อนไหวโดยพลการ พวกเราจะรอพวกท่านโยกิมาหาอยู่ที่นี่ แผนการเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลง พอซีโร่ได้ประกาศชัดเจนเหล่าผู้คนที่มีความเห็นแตกแยกต่างก็พากันสงบนิ่งได้อีกครั้ง ในเมื่อยังไม่รู้ว่าควรจะทำอะไร ก็เลยเลือกที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของคนที่อยู่สูงกว่า แต่ก็ไม่ใช่ว่าความกังวลของพวกเขาจะหายไป และความกังวลของพวกเขาก็เป็นจริงในรูปแบบที่เลวร้ายที่สุด และในตอนนั้นก็ได้มีเสียงบุคคลหนึ่งพูดว่าสายันสวัสดิ์พวกบ้าทั้งหลายค่ำคืนออกจะดี มาส่งเสียงโวยวายกันแบบนี้ไม่ค่อยประทับใจเลยนะ ท่วงท่าเนิบนาบราวกับว่ากำลังออกมาเดินเล่นผ่อนคลาย สตรีผู้นั้นได้เดินมาตามถนน สาวงามผู้มีเรือนผมสีน้ำเงิน เวลกินนั่นเอง ในตอนนั้นเหล่าผู้คนที่เห็นก็ได้พูดว่าอะอะไรของแก เหล่าทหารที่อยู่บนถนนรอบนอกพากันโวยวายถามว่าเวอร์กินเป็นใคร คนที่กล้ามาทักทายกองกำลังพลที่ซึ่งตั้งทัพกันอยู่ ก็ย่อมไม่ใช่คนธรรมดา และก่อนหน้านั้นคนที่ไม่อาจสัมผัสถึงกลิ่นอายแปลกประหลาดของเวลกิน ก็คงอยู่รอดในกองทัพผสมนี้ไม่ได้อยู่แล้ว ขณะที่ชักถามตัวตนของอีกฝ่าย ก็วิ่งไปแจ้งข่าวสารกับหัวหน้าด้วย เหล่าทหารก็ได้เคลื่อนไหวห้อมล้อมเวอร์กินเอาไว้ และในบรรดานั่นก็มีคนใจกล้าก้าวออกไปข้างหน้า และก็พูดว่าเฮ้ยเฮ้ยแม่หญิงไม่รู้หรอกนะว่าเป็นใคร แต่อย่าหาเรื่องกับคนจำนวนมากขนาดนี้จะดีกว่า เห็นแบบนี้พวกเราก็เป็นถึงกองพลผสมที่ว่ากันว่าแข็งแกร่งที่สุดในจักรวรรดิ ชายคนนั้นก็พูดยังไม่จบและเวลกินก็พูดว่านึกแล้วเชียวคนอ่อนแอก็อ้างตนว่าแข็งแกร่งที่สุดช่างน่าขันซะจริงเลยนะ ที่ผ่านมาก็ปล่อยเอาไว้ก็เพราะว่าเห็นว่าฮึกเหิมกันดี แต่ดูเหมือนว่าจะยุบทัพไปซะจะดีกว่าสินะ พอเวอร์กินพูดจบชายคนนั้นก็พูดว่าอะคำพูดของเวอร์กินก็เป็นของคนที่มีตำแหน่งที่สูงกว่าแบบท่วมท้น คนที่สามารถสั่งองค์กรที่ชื่อว่าหน่วยรบจากเบื้องบนอันสูงส่งได้ คนแบบนั้นเป็นใคร แค่นี้ก็พอให้เหล่าทหารปลายแถวรู้แล้วว่าอีกฝ่ายเป็นบุคคลอันตราย แน่นอนว่าซีโร่ซึ่งเป็นรองผู้ช่วยหัวหน้าเองก็ตระหนักถึงสถานการณ์เช่นกัน ซีโร่ที่ได้ยินมาว่าศัตรูมาคนเดียวก็ได้เดินออกมาเพื่อตรวจสอบตัวจริงของอีกฝ่ายด้วยตัวของเขาเอง แต่พอได้ฟังรายงานก็ได้รีบวิ่งออกมาทันที แล้วก็ได้เห็นเวลกินกับตา แล้วในตอนนั้นเขาก็พูดว่าท่านจอมพล ซีโร่ไม่เคยเห็นหน้าตาของจอมพล แต่ว่าบรรยากาศนั่นเป็นของคนเดียวกับที่แผ่รังสีกดดันออกมาจากอีกฝั่งหนึ่งของม่านกั้นไม่ผิดแน่ และต่อมาเวลกินก็พูดว่าตายจริงมีเด็กที่หัวดีนิดหน่อยอยู่เหมือนกันเนี่ย เอาเถอะ เขาบอกมาว่าห้ามฆ่าทุกคนซะด้วย จะเล่นด้วยจนกว่าพวกคนโดจะมาแล้วกัน คำพูดนั้นก็เป็นสัญญาณให้โศกนาฏกรรมเริ่มต้นขึ้น และต่อมาบทก็ได้ตัดมาฝั่งของกาเซล กาเซลก็ได้ใช้ชีวิตอย่างอึมครึม สงครามยังคงยืดเยื้อแค่นี้ก็เป็นปัญหาปวดหัวแล้ว แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ พอได้ฟังรายงานจากเจนกระเพาะของเขาก็แทบจะทะลุ และกาเซลก็คิดในใจว่ากระทั่งพวกลูกน้องก็ยังให้วิวัฒนาการเป็นจอมมารที่แท้จริงด้วยริโมรุคิดอะไรอยู่กันแน่ ถ้าเขาอยู่ตรงนี้ก็คงจะเทศสั่งสอนไปแล้ว กาเซลก็ได้ถอนหายใจอย่างหนักหน่วง พูดว่าจอมมารที่แท้จริงก็อาจจะผิดไปหน่อย จอมมารนั้นเป็นฉายาหมายถึงราชาของพวกอสูรผู้ปกครองดินแดน กับการจอมมารที่แท้จริง จะบ่งบอกถึงสภาพของอสูร พอตระกูลจอมมารวิวัฒนาการก็จะเรียกว่าจอมมารที่แท้จริง แต่อันที่จริงต้องบอกว่าอยู่จุดสูงสุดของระดับ Disaster วินาศภัย แต่ก็ไม่ถึงขั้น Catastrophe มหันตภัย ก็น่าจะถูกต้องกว่า และระหว่างนั้นกาเซลก็นึกอีกว่าไม่สิ Disaster ก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น จะจุดสูงสุดอะไรก็ไม่มีสักหน่อย Disaster เป็นระดับที่บ่งบอกถึงจอมมารดังนั้นปัจจุบันจึงมีเพียงแค่แปดตนเท่านั้น และเหล่าลูกน้องซึ่งมีพลังทัดเทียมกับตัวตนขั้นสูงสุดแบบนั้นกลับถือกำเนิดขึ้นมามากมายภายใต้อานัตของจอมมารริโมรุแค่คิดก็เป็นปัญหาที่ปวดหัวแล้ว ก่อนอื่นกาเซลก็เลยได้โอดครวญกับเอลเมเซีย ทนกลุ้มอยู่คนเดียวไม่ไหว แล้วพอคิดแบบนี้ก็เลยตั้งใจจะแบ่งเรื่องปวดหัวให้กับเอลเมเซียด้วย และข้อสรุปก็ออกมาว่าจะจับตาดูพวกริโมรุไปก่อน จนกว่าจะเกิดปัญหา เรียกได้ว่าเป็นการเลื่อนปัญหาออกไปก่อน เพราะมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว จึงไม่มีทางเลือก ตอนที่เห็นชัดแล้วว่าอันตรายจริงๆ ถึงตอนนั้นก็คงจะต้องเปิดสงครามที่มีการล่มสลายของมนุษยชาติเป็นเดิมพัน และต่อมากาเซลก็ได้พูดว่าไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเลยนะ กาเซลก็ได้พึมพำอยู่ตามลำพัง แต่แล้วกลับมีรายงานด่วนเข้ามาหากาเซลเพิ่มขึ้นอีก แย่แล้วครับ พวกกองพลผสมได้เคลื่อนไหวแล้ว ดูเหมือนว่ากำลังต่อสู้อยู่กับใครสักคนอยู่ เสียงนั่นฟังดูราบเรียบก็จริง แต่กาเซลก็สัมผัสได้ถึงความร้อนรนที่ไม่สมกับพวกสายลับ พอได้ฟังรายละเอียดแล้วก็ได้เลือกพวกคนแคระมารวมตัวกันและถ่ายทอดคำสั่ง จากนั้นไม่กี่นาทีต่อมาพวกเขาก็พูดว่า ไม่ผิดแน่นั่นน่ะไม่ใช่คู่มือที่มนุษย์จะทำอะไรได้หรอก สัตว์ประหลาดชัดๆแถมยังเป็นสัตว์ประหลาดระดับที่จอมมารก็ยังไม่ต้องนึกฝันว่าจะโค่นล้มลงได้ด้วยซ้ำ และอีกคนก็พูดว่าตระกูลมังกรหรือ อ่าเพิ่งจะเคยเห็นครั้งแรกแถมยังจำแลงเป็นร่างกายของมนุษย์อยู่ด้วย แต่ผู้หญิงคนนั้นต้องเป็นเวลกินไม่ผิดแน่ เขาได้ใช้เวทสนทนากับแอดไมเลาพาลาดิน บานซึ่งกำลังมุ่งหน้าไปยังอีท โดยให้ส่งภาพกลับมาพวกกาเซลก็จะได้เห็นสถานการณ์ด้วย สถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดมักจะเกิดขึ้น ในเวลาที่ไม่คาดคิด และกาเซลก็กำลังสัมผัสกับเรื่องนั้นจนถึงขั้นเจ็บปวด ท้องฟ้ากำลังลุกไหม้หญิงสาวผู้มีบรรยากาศเย็นเยือกกับเหล่าผู้ที่แข็งแกร่งที่ล้มคว่ำการโจมตีด้วยเพลิงนั่นช่างงดงาม แต่ก็เปี่ยมไปด้วยพลังกดดันที่ทำเอาผู้ได้เห็นหวาดกลัวทว่าสิ่งที่น่ากลัวจริงๆ คือเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น เวลกินซึ่งปรากฏตัวอยู่บน คีตันสลับเวทสังเกตการเบี่ยงเบนสายตาไปทางพวกกาเซลพริบตาที่กาเซลคิดว่าแค่บังเอิญคีตันก็ได้แตกกระจายออก พอเห็นเช่นนั้นพวกกาเซลก็พูดว่ามันก็ดูพวกเราอยู่เหมือนกันเหรอ และอีกคนก็พูดว่ามะไม่อยากจะเชื่อเรื่องบ้าๆแบบนั้น และอีกคนก็พูดว่าโกหกใช่ไหมคิดว่าระยะทางมันห่างกันขนาดไหน แต่มันก็เรื่องจริงก็คงจะตรวจจับเวทมนต์ไล่มาจนเจอผู้ใช้สินะ แต่ก็ไม่นึกเลยว่าถึงขั้นได้แผ่อิทธิพลมายังปลายทางของเวทมนต์ได้ด้วย เรื่องแบบนั้น ต่อให้เป็นข้าไม่สิร่างมนุษย์ก็คงไม่มีทางทำได้หรอก กาเซลก็ได้เงียบฟังคำพูดของพวกพ้อง เท่าที่เห็นเหตุการณ์เมื่อครู่ก็ชัดเจนแล้วว่าอีกฝ่ายคือศัตรู แต่ว่าอีกฝ่ายนั้นแอบดูมันไม่ดีนะแทนที่ไม่ได้ยินแต่กาเซลก็กลับรู้สึกเหมือนเสียงนั่นมันลอยเข้ามาที่หูของเขา และกาเซลก็คิดในใจว่าตระกูลมังกรหรือ สัตว์ประหลาดของจริงเลยนี่นาณตอนนี้กาเซลก็ได้รู้ความหมายที่แท้จริงของคำว่าแข็งแกร่งที่สุดแล้ว เขารู้ข่าวลือที่ว่าจักรวรรดิกับเวลกินมีความเกี่ยวข้องกัน แม้จะไม่มีวิธียืนยันข้อเท็จจริง แต่ก็สันนิษฐานซ้ำๆว่า ถ้าโดนโจมตีขึ้นมา ก็สามารถต้านทานไว้ได้ทว่ากาเซลก็ตระหนักแล้วว่ามันเป็นแค่ความเพ้อฝัน ไม่รู้แน่ชัดว่าทำไมจักรวรรดิถึงได้ให้เวลกินได้เคลื่อนไหวเอาป่านนี้ จักรพรรดิลูดล่าคิดอะไรอยู่ กาเซลก็คิดอย่างไรก็ไม่เข้าใจ สิ่งที่กาเซลทำได้มีแค่เรื่องเดียว กาเซลก็ได้พูดว่าข้าก็จะออกรบด้วย พอกาเซลได้พูดเช่นนั้นก็มีคนพูดว่าฝ่าบาทมันอันตรายนะครับ คนที่ห้ามปรามก็คือโดบ และในตอนนั้นคุณย่าเจนก็ได้พูดว่า แต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องไป ถ้าทอดทิ้งบานตรงนี้ก็ไม่มีทางช่วยดาวากอนได้แล้ว โดบกับเจ้าจงเตรียมใจซัดเถอะ พอคุณย่าเจนพูดแบบนี้โดบก็ได้แต่เงียบ เดิมทีก็ไม่คิดจะทอดทิ้งให้บานตายอยู่แล้ว จึงคิดใหม่ว่าต่อให้ทัดทานกาเซลตรงนี้สถานการณ์ก็ไม่เปลี่ยนแปลงอยู่ดี และโดบก็ได้พูดว่าจะไปเตรียมตัวเพื่อให้เคลื่อนพลได้ทันทีครับ และกาเซลก็ตอบว่าฝากด้วยนะ กาเซลก็ได้พยักหน้าอย่างหนักแน่นแล้วได้หลับตาลง มีเรื่องที่ต้องทำเป็นภูเขาเหลากา ต้องแจ้งไปยังแต่ละประเทศพันธมิตรนายจะต้องสั่งการให้ดูแลประชาชนที่ยังเหลืออยู่ ถ้าพวกกาเซลชนะก็ดีไป แต่ถ้าแพ้ขึ้นมาก็ควรจะทำอย่างไรดี ไม่มีที่ให้ประชาชนหนี นอกจากสวามิภักดิ์กับจักรวรรดิแล้วก็คงไม่น่าจะมีทางรอดอื่น ซึ่งก็หมายถึงการล่มสลายของประเทศที่ชื่อว่าดาวากอน เพื่อไม่ให้เป็นเช่นนั้นพวกกาเซลจะมาแพ้ตรงนี้ไม่ได้ และต่อมากาเซลก็ได้พูดว่าอีทก็คงจะรับมือกองกำลังทั้งหมดไม่ไหว ที่เหลือให้เคลื่อนพลตามมาบนพื้น แล้วก็ให้พวกผู้เฒ่าบัญชาการแล้วกัน เจนเอ๋ยฝากเรื่องการเกลี้ยกล่อมด้วยนะ พอได้ยินกาเซลพูดเช่นนั้นเจนก็พูดว่าโปรดวางใจแล้วนี่ราชากาเซลคิดจะทำเช่นไร พอเช่นนั้นกาเซลก็ตอบว่าข้าจะล่วงหน้าไปก่อนขืนไปช้าก็คงไม่มีช่วงให้ออกลง ตั้งใจแบบนั้นนะ พอได้เอ่ยแบบนั้นแล้วกาเซลก็ได้ผุดรอยยิ้มที่มาดมั่น เพื่อแสร้งทำตัวเป็นราชาผู้เข้มแข็งให้กับทุกคนสบายใจ ด้วยเหตุนี้กองทัพจึงได้ถูกจัดตั้งขึ้นอย่างรวดเร็วเท่าที่จะทำได้ พวกกาเซลก็ไม่รอช้าได้พาเฉพาะคนแค้ที่สังกัดเบกาซัสในกองอัศวินทะยานฟ้าได้เคลื่อนพลออกไปทันที กาเซลก็กำลังบินอยู่บนฟ้าแล้วจู่ๆก็นึกขึ้นมาได้ เพราะงั้นริมุรุถึงได้มอบพลังให้ลูกน้อง เพื่อจะได้เอาตัวรอดไปได้งั้นหรือ ถ้าอย่างนั้นก็คงหาว่าอ่อนหัดไม่ได้แล้วสิ พอมองเห็นความจริงก็ได้แต่ยิ้มเฟื่อน นึกภาพของศิษย์น้องผู้ที่ยังไงก็มีจุดที่อ่อนหัดอยู่ดีขึ้นมาแล้ว มันก็อดยิ้มที่มุมปากไม่ได้ แล้วในตอนนั้นโดบที่เห็นกาเซลยิ้มก็ได้พูดว่า ราชามีอะไรหรือเปล่าครับ และกาเซลก็ตอบว่าเปล่าก็แค่จินตนาการอะไรไร้สาระน่า และโดบก็ถามอีกว่าท่านหมายถึง และกาเซลก็ตอบว่า ฮึ่มฮึ่มขนาดอยู่ในสถานการณ์สิ้นหวังขนาดนี้แล้วก็ยังนึกถึงริโมรุขึ้นมาน่ะสิ พอทำแบบนั้นแล้วก็รู้สึกเหมือน พอจะทำอะไรได้ขึ้นมา ขนาดตัวเองก็ยังรู้สึกเลยว่ามองโลกในแง่ดีเกินไป แต่ก็ยังดีกว่ามองโลกในแง่ร้าย กาเซลก็ได้ยิ้ม และต่อมาโดบก็ได้พูดว่า นั่นสินะครับตอนคาลิบดิสมหาวงวานวายุข้างก็เหมือนกันฝ่าบาทริโมรุเนี่ยน่าเหลือเชื่อไปเลยนะครับ ทำให้ตกใจที่มีเส้นสายกับจอมันไม่ริมด้วย โดบก็ได้ตอบพลางหัวเราะ และในตอนนั้นอาริเลต้าก็ได้พูดว่า พูดถึงเรื่องนั้นแล้วก็อยากจะให้เห็นใจพวกเราที่ต้องคอยจับตามองบ้างนะคะ รายงานทีไรก็ต้องโดนหาว่าโกหกทุกที เริ่มจะเอียนแล้ว ขนาดอันอิเลต้าที่นานๆทีจะพูดจาเสียดสีคนอื่นออกมาบ้าง แต่ตามปกติแล้วก็จะเงียบและถามคำตอบคำก็ยังคงพูดแบบนี้ ทำเอากาเซลและโดมอดตกใจไม่ได้ และต่อมากาเซลก็ได้พูดว่าเฮ้อเฮ้อโทษทีนะคราวหลังจะจัดการให้เรียบร้อยกว่านี้พอในเช่นนั้นโดบก็พูดว่า ท่านอันเอเลต้าเองก็มีเรื่องไม่พอใจเหมือนกันสินะ พอในเช่นนั้นเธอก็พูดว่าแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ปิดท้ายด้วยกาเซลว่าฮ่าถ้าเช่นนั้นอันเอเลต้าเอ๋ยไปพูดกับเจ้าตัวริมูรุตรงๆเลยสิข้าเองก็ลำบากอยู่เหมือนกันเพราะถึงจะเชื่อใจพวกเจ้าแต่สิ่งที่ริมูรุทำมันก็ผิดสามัญสำนึกตอนที่ได้รับรายงานมาจากเจนว่าตามตรงก็นึกสงสัยในสติของเจนขึ้นมาเลยพอกาเซลพูดจบโดบก็พูดว่า ฮ่าฮ่าก็รายงานนั่นมันเกินไปจริงๆนี่ครับ พอโดบพูดจบอันดิเลต้าก็ได้พูดว่าปกติตัวข้าเองต้องเป็นผู้รายงานคราวนี้เลยได้เพลิดเพลินเพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนอื่นบ้างพอดิเช่นนั้นกาเซลกับโดบก็ได้คำพูดกับคำพูดเหน็บแนมของอันดิเลต้าเสียงหัวเราะดังก้องอยู่บนฟากฟ้า และในตอนนั้นอันดิเลต้าก็ได้พูดอีกว่าไหนๆแล้วก็ขอแจ้งท่านเลยแล้วกันข้าได้รายงานฝ่าบาทริมูรุไปพร้อมกับคำร้องเรียนแล้วด้วย พอดิเช่นนั้นกาเซลก็ตอบว่าอย่างนั้นหรือ กาเซลผงกศีรษะแล้วมองไปยังข้างหน้าความกังวลก็ได้หายไปแล้วกาเซลก็ได้แผ่อรัศมีอำนาจออกไปอย่างวีรชนแล้วบินตรงไปยังสมรภูมิ แล้วต่อมาบอกก็ได้ตัดไปฝั่งของพวกริโมรุย้อนเวลากลับไป วันถัดมาหลังจากที่ดื่มกับคุณเอลเมเซีย ดวงตะวันก็ได้ลอยขึ้นสูงไปนานแล้วในตอนนั้นชูนะก็ได้มาปลุกริโมรุและพูดว่า ตื่นเช้าจังนะคะท่านริโมรุ พอในเช่นนั้นริโมรุก็ตอบว่าขอโทษครับริโมรุก็ยังคงคิดว่าชูนะตอนยิ้มน่ากลัวจังชิงดักคอฉันจนได้แต่ต้องขอโทษลูกเดียว เมาแล้วก็ยังคงนอนเพลินอีกเป็นผลกรรมมาจากการกระทำของตัวฉันเองก็จริงแต่ต้องโกรธกันขนาดนั้นเลยเหรอชูนะก็ได้ถอนหายใจเฮือกใหญ่และมองมาที่ริมูรุด้วยสายตาตำหนิ และต่อมาชูนะก็ได้พูดว่า แล้วผลสรุปเป็นยังไงคะพอชูนะถามริมูรุก็พูดว่าฮะพูดเรื่องอะไรเหรอ พอริมูรุถามกลับชูนะก็ได้พูดว่าเมื่อคืนกลุ้มใจอยู่ใช่ไหมล่ะคะก็เลยนึกว่าจะทำอะไรฝืนตนเองอีกแล้วหรือเปล่าข้าไม่สิไม่ใช่แค่ข้าแต่ทุกคนเป็นห่วงอยู่นะคะ พอได้ยินดังนั้นตัวริบูรุก็ได้เด้งดึงขึ้นมาไม่ต้องห่วงไม่คิดจะฝืนอะไรหรอกถ้าไม่ไหวก็คิดจะหนีและพอถึงตอนนั้นก็ว่าจะไปอดควรกับกีแล้วขอให้ทำอะไรสักอย่างแทนแต่ก่อนหน้านั้นก็ต้องทำเท่าที่ทำได้ และต่อมาริบูรุก็ได้ตอบว่าน่าจะพอไหวแหละคราวนี้จะคำนึงถึงความปลอดภัยไว้ก่อนด้วยริบูรุก็ได้ตอบอย่างร่าเริงแต่ชูนะก็ยังคงทำสีหน้ากังวลตบตาชูนะที่มี unique skill ผู้รู้แจ้ง นักวิเคราะห์ไม่ไหวแหจะว่าไปถึงไม่มีของแบบนี้ก็จะความแตกอยู่ดีแหละก็หนาตัวริบูรุเองที่จริงก็ไม่ได้อยากจะทำอะไรเสี่ยงๆแบบนั้นหรอก ถึงจะบอกว่าปลอดภัยไว้ก่อน แต่ก็ยังไม่รู้กำลังรบของศัตรูแน่ชัด โดยเฉพาะร้อยโทคอนโด เวลกิน จักรพรรดิลูราล่าสามคนนี้ มองยังไงก็ต้องแข็งแกร่งแน่นอน แทนที่จะบอกว่าเอาชนะไม่ได้ เป็นไปได้ที่จะถูกฆ่าตรงนั้นเลยด้วยซ้ำ ก็เลยคิดว่าจะทำอะไรเพื่อเรื่องความเป็นไปได้นั้นได้บ้างไหม แต่ว่าเรื่องนี้ขนาดคุณลาเฟลก็ยังให้คำตอบไม่ได้ ถ้าไม่รู้ก็ต้องลงมือจริงเท่านั้น ทางนี้ก็ได้แต่ทุ่มกำลังรบให้มากที่สุด เพื่อที่จะลดความเสี่ยงให้ได้มากที่สุด ด้วยเหตุนี้ ริมูรุก็ได้พูดว่าที่จริงฉันกุ้มอยู่นะว่าจะพาใครไปด้วยดี แต่คราวนี้จะไปกันแค่ ทัพระดับสูง พูดแบบนี้ก็อาจจะฟังดูไม่ดี แต่คนที่มีฝีมือไม่ถึงขั้นก็ลังแต่จะเป็นตัวถ่วง พอในเช่นนั้นชูนะก็ตอบว่าข้าพี่ชายเอาแต่คึกมาตั้งแต่เช้าแล้ว ว่ายังไงก็ต้องไปด้วยให้ได้นะคะ พอในเช่นนั้นริมูรุก็คิดในใจว่าดูเหมือนว่าความคิดของฉันจะโดนมองออกจริงๆ เมื่อวานก็อยู่กับคุณเอลเมเซียจนถึงเช้า ก็เลยยังไม่ได้บอกทุกคนเรื่องเนื้อหาที่คุยกับกี ทั้งที่เป็นอย่างนั้นชูนะก็กลับยิ้มด้วยสีหน้าที่เข้าใจหมดทุกอย่างแล้ว สู้ไม่ไหวจริงๆ ตัวริมูรุก็ได้แต่ยิ้มแห้ง ชูนะก็ได้รายงานให้กับริมูรุฟัง ด้วยท่าทีตามปกติ เมื่อคืนลาพัสจอมน่าสงสัยคนนั้นมาค่ะ บอกว่ามีเรื่องจะแจ้งถ้าริมูรุแต่ก็ไม่ยอมปิดปากก่อน ก็เลยให้รออยู่ จู่ๆก็ได้เปลี่ยนเรื่องกระทันหัน แต่ก็คงไม่ใช่เรื่องสำคัญเท่าไหร่มั้ง เพราะถ้าด่วนจริงๆก็คงจะติดต่อผ่านกาโดล่ามาแล้ว คนที่ส่งสารมาก็น่าจะเป็นยูกิ แต่มันเรื่องอะไรกันนะ ริมูรุที่คิดเช่นนั้นก็ได้พูดว่าถึงจะน่ารำคาญแต่จะไปพบแล้วกัน พอริมูรุพูดเช่นนั้นชูนางก็ตอบว่านั่นสินะคะที่จริงก็อยากจะไล่กลับไป แต่ยังไงก็เป็นพันธมิตรกัน ถ้าอย่างนั้นจะพาไปที่ห้องรับรองแขกนะคะ ชูนะเองก็ไม่ชอบลาพัสนี่นะ ถือว่าแปลกสำหรับชูนะที่ไม่ค่อยแสดงออกว่า ชอบหรือว่าเกลียดเธอปฏิบัติกับพวกตัวตลกอย่างโจ่งแจ้ง ท่าทางจะให้อภัยพวกลาพาที่เป็นต้นเหตุให้หมู่บ้านโอเกอร์ล่มสลายไปไม่ได้จริงๆสินะ แม้จะเป็นพันธมิตรกันแต่จำจุดนั้นเอาไว้ดีกว่า และต่อมาริมูรุก็ได้พูดว่าระหว่างคุยกับลาพาสให้พวกผู้บริหารที่ตื่นอยู่ ให้ไปรวมตัวกันที่ห้องประชุมทีนะ ริมูรุก็ได้วานชูนะ มีหลายเรื่องต้องคบคิด แต่ทุกอย่างเอาไว้จบศึกตัดสินกับจักรวรรดิก่อน ค่อยกุ้มกันแล้วกันริมูรุก็ได้ปัดความกังวลทิ้งไป แล้วเลือกจัดการกับปัญหาตรงหน้าก่อน ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า